Decentralize มีคนไหนคิดว่าควรมอบอำนาจกระจายอำนาจดีครับ ให้กับบริษัทลูกในการ developing new product เราอยากกระจายหรือรวมอำนาจดี
กระจาย
กระจาย
เรากระจายอำนาจถูกไหมครับ
กระจาย
อืม
เอาข้อเสียของกระจายอำนาจคืออะไรครับ
ควบคุมยากค่ะ control ยาก
ควบคุมยากอ่ะเราจะกระจายไหมล่ะครับ กระจายดีไหม
กระจายดี
กระจายเพื่อความรวดเร็ว
กระจายเพื่อความรวดเร็ว แต่สรุปสุดท้ายควบคุมยาก เสียอะไรอีกครับถ้าเรากระจาย เสียตัวตนแน่นอนครับ standard อาจจะหายครับ ความหลากหลายบังเกิดนะครับบังเกิดโดยที่เราไม่ได้อยากจะได้นะครับทำไงดี แต่ถ้าไม่กระจายได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะแต่ละประเทศก็มีอะไรครับ
มีท้องถิ่นความชื่นชอบไม่เหมือนกันครับการตลาดไม่เหมือนกัน
ความชื่นชอบไม่เหมือนกัน อ่ะ อย่างเมืองไทยต้องกระจายบางส่วนแน่นอน พวก Product เรากับ Product ที่ญี่ปุ่นเหมือนกันไหมครับโตโยต้า
ไม่
ไม่เหมือนครับเพราะญี่ปุ่นเขาชอบความคงทนความเอ่อ
ไม่เหมือน คอมแพค
compact เล็กกระทัดรัด ecosystem
แต่จริงก็คล้ายกันนะครับอ่ะ ตัว Product ไหนโตโยต้าที่ญี่ปุ่น ไม่ค่อยมีแต่เมืองไทยมีครับ
รถกระบะ
รถกระบะถูกต้องเลยนะครับ
รถกระบะใช่ครับ
ญี่ปุ่นเราแทบจะเออไม่เจอเลยเนาะตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นเจอรถกระบะไหมครับ
มอเตอร์ไซค์ยังเยอะกว่า
อ่า เราจะเจออ่ะแค่แคมรี่เจอเหมือนกัน
รถแต่แต่แต่จะเจอรถบรรทุกครับรถบรรทุกขนาดเล็กมินิ
ซีเอชอาร์เจอถูกไหมครับซีวิกเจออ๋อนะฮอนด้าครับ
อืม
รถตู้ก็ไม่ค่อยเจอ
อ่า
รถตู้ไม่
เฮ้ยรถตู้ก็เจอ
ใช่
แต่แค่ว่าคนละโมเดล
อ่า
ถูกไหมครับอ่ะแต่ถ้ากระบะนี้ให้ลืมไปเลยนะครับ อย่างนี้แสดงว่าต้องกระจายบางส่วนแล้วถูกไหมครับอ้าวแล้วจะรวมตรงไหนบ้างครับคำตอบง่ายๆอาจจะกระจายเฉพาะบางเลยครับ
รวมคอคอเทค คอเทคโนโลยี
บางบางโมเดล
บางหน่วยงานบางโมเดลถูกไหมครับ
บางโมเดลบางหน่วยงาน
บาง department ถูกไหมครับ แต่หลายหน่วยงานก็อาจจะต้องคุมอำนาจบางส่วนไว้เหมือนกัน
คุมอำนาจใช่
เพราะไม่งั้นสรุปสุดท้ายบริษัทลูกกับแม่ก็ทะเลาะกันตายนะครับ
ครับ
แล้วก็เรา lost ตัวตนไปหมดนะครับ
ป้ายสัญญาไว้
อ่ะอันที่สองครับ
ไม่ให้เขาปิด
How should Toyota ครับ set transfer price ราคาล่ะอ่าเพราะว่าบริษัทลูกแม่งก็เก่งอ่ะจำลายได้ถูกไหมครับ
เข้ากันทั่วโลก
ครับ
ลายเจ้าของคือเกาหลีหรือญี่ปุ่น
เกาหลี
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 เกาหลี ถูกป่ะลายคือเกาหลี
เกาหลี
แล้วลายไปโตที่
ญี่ปุ่น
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 อ่าเพราะญี่ปุ่นคิดลายถูกไหมครับ แล้วก็ transfer ไปที่อะไรครับบริษัทแม่ก่อน แล้วก็กระจายมาที่ไทย
อืม
แล้วไทยก็ไปลายกับองค์ในถูกไหมครับ ญี่ปุ่นก็เอาไปเรียนรู้ตาม
จริงๆเกาหลีเขาก็มีอันหนึ่งเขาชื่อกะเก๋าแต่ก็ไม่โตก็เพราะว่าเป็นเรื่องค่านิยมใช่คนบริษัทใช่
อ่าคนละบริษัท ถูกไหมครับ อ่า แล้วก็ก็ไปโตในที่เกาหลี เกาหลีเขาก็ใช้นะครับคาเคานะครับ ที่เป็นรูปอ่าจำไม่ได้แล้วเอ่อ
คาคาว รูปเป็ดหรืออะไรเนี่ยฮะสีเหลืองๆนะฮะอ่า
อ่าสีชมพูสีขาวมีทุกอันนะครับ
สปูอะไรครับประมาณนั้น
กดเปลี่ยนได้
อ่ะทีนี้ครับคำถามแล้วราคาจะตั้งยังไงดี
ออโต้
ราคาจะตั้งยังไงดีครับ
ต้นทุนบวกกำไรที่เหมาะสม cost price dynamic แต่ว่าคราวนี้คือเบนซ์เคยตั้ง single price อย่างเงี้ยมันก็ไม่
อ่ะแต่เป็นบริษัท ลูกเรา
work อ่าเพราะว่า
ก็เป็นลูกเราอ่ะ แล้วเราจะตั้งราคาไงดี
บริษัทลูกเรา
ก็ลูกมันจะตั้งราคา แล้วแม่ก็เป็นไงครับ ก็อึ้ง
ใช่ครับ
ผมว่าบางท่านอาจจะเคยได้ยิน arm length
เอาเป็น
principle นะครับ อันนี้บริษัท Big Four ชอบเอาไปพูด นั่นก็คือพอเวลา you ตั้งราคาครับ you ตั้งราคาเปรียบเสมือนอะไรครับ you ไม่มีพันธะผูกพันกัน เป็นอิสระซึ่งกันและกัน
อ๋อ แต่มันมีเรื่องภาษีของแต่ละประเทศอีก
นะครับ แต่หลังจากนั้นครับพอ you ตั้งราคาเสร็จปุ๊บ you ก็อาจจะ negotiate กับบริษัทแม่กับลูก negotiate กัน แต่ราคาตลาด you ต้องมาก่อน
Market Price ขึ้นมาก่อน
อ่ะคำถามพอ arm's length เสร็จ you ทำไงครับ benchmarking ไงอ่าสมมุติเราเป็นบริษัทลูกจะไปตั้งราคาถูกไหมครับ ตั้งมั่วๆบริษัทแม่ก็ได้ you ก็ไป benchmark กับ market ของเราก่อน กับใน condition ที่ใกล้เคียงกัน
อืม อืมอืม
หลังจากนั้นพอได้ราคาแบบอิสระปั๊บค่อยมาเจรจาแล้วว่าเราเป็นแม่กับลูก you จะเป็นราคาเท่าไหร่
ราคาที่เหมาะสม อืม
เพื่อลดอะไรครับ ลดข้อบกพร่อง ข้อโต้เถียงกันระหว่าง manager ฝั่งญี่ปุ่นกับฝั่งไทย ถูกไหมครับ หรือจริงๆมันเนี่ยครับก็อาจจะบริษัทแม่เป็นคนควบคุมก็ได้
ควบคุมราคาเลยก็จะไม่ต้อง
ผิดไหมครับไม่ผิดอืมอันนี้ก็มีสอง option นะครับ แล้วแต่บางประเทศเลยนะครับ แล้วแต่บางกรณี
ก็ set one price มาจากตรงนั้นเลย
อ่ะอันสุดท้ายครับ แล้ว if one subsidiary ครับ is highly profitable ครับ
ถ้าบริษัทลูกมีกำไรสูงมากแต่เป็นยังไง
บริษัทลูกมันกำไรอะ แล้วเป็นไงครับ มันปฏิเสธในการ transfer ทำไงดีครับ
ไม่ไม่แบ่ง ไม่แบ่ง transfer
ก็ให้แม่ยึดครับ
อ่า ให้แม่ยึดถูกต้องครับทำอะไรได้อีกไหมครับ
<laughs> ยึด
หรือคนไหนไม่เห็นด้วยครับ บอกให้แม่ยึดเลย
ก็เข้ามาแทรกแซง incentive อย่างเงี้ยการให้โบนัสพระทรัพยากร
ทำไงดี อาศัย incentive ให้ถูกไหมครับเผื่อให้ลูกเปิดเผยขึ้น
อ่าใส่ incentive ให้ ใช่ครับ
มีทำอะไรอีกไหมครับ
เปิดเลนครับไอ้ยเปิดร้าน
เปิดร้าน เปิดบริษัทเพิ่มขึ้นนะครับอ่า
ใช่ เกิดเกิดการ comparative กันในบริษัทในลูก
จริงๆถ้าเป็นผมนะครับ ผมเอาคำตอบแรกของเรา บริษัทแม่บังคับเลยนะเพราะจริงๆ สรุปสุดท้ายครับ ถ้า you ไม่บังคับ you เสีย loss อะไรครับ
เขา split
authority แล้วนะครับ
authority เลย
ความสามารถในการปกครอง บริษัทแม่จริงๆ ต้อง force บริษัทลูกได้นะครับ อันนี้จริงๆ ก็ถ้าแนะนำก็ควร force อย่างเดียวนะครับ
ก็ก็
เอาได้ถ้าไม่เปิด you ก็โดน punishment จากบริษัทแม่นะครับอ่าถ้าถามผมว่า บริหารควรเลือกอันเนี้ยเป็นหลักนะครับ ก็ corporate Japan นะครับ ก็ควร parent ควร force ลูกเอานะครับ อ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนะครับ อ่า learning through play ครับ growing through knowledge and connecting through friendship นะครับ เกมของเรานะครับ วันนี้ก็จะเป็นเกม Quick Draw นะครับวาดรูปนะครับไม่ยากนะครับ
เออ
เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น สาม ทีมนะครับด้วยกัน หรือจะเอาทีมจาก จาก group assignment ไหม
มันมัน
ได้
มันมาออนไลน์ด้วยครับมันก็เลยอาจจะไม่ดูไม่แฟร์
อ่าคนออนไลน์ก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกันงั้นเดี๋ยวเพราะนั่งใกล้กันอาจจะรู้จักกัน
เออมันมันเอาเฉพาะคน <laughs> ไม่ค่อยสนิท ไม่สนิทเลยครับ
ไม่ค่อยสนิทกัน
อ๋อ นั่งใกล้กันก็ไม่สนิทกัน
ไม่สนิทเลยครับ
กินสุกี้ด้วยกัน
ผมว่าว่า
กินสุกี้เท่านั้น
ให้ให้จับกลุ่มเองไหมครับ หรือให้ผมนับเลย
อาจารย์นับค่ะ
อ่านับนะครับ อ่ะให้ผม อ่ะข้างหน้านับเลยครับหนึ่งสองสาม
สาม สี่
อ่ะอันนั้นหนึ่งก่อนก็ได้ครับ คนนั้นหนึ่งคนนี้ไม่มาหนึ่งนะครับเพราะอาจารย์ที่ออกไปนะครับหนึ่งสอง
สาม
นี่ครับ
อ๋อหนึ่งสอง
เอาพี่เอนับแล้วเหรอ
นับแล้วนับแล้ว แยกแยกแยก
โอเคครับ
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สามหนึ่งสอง
อ่ะพอดีเลยครับจัดเป็นกรุ๊ปเดียวกันครับหนึ่ง
สามสาม
กรุ๊ปสองกรุ๊ปสามนั่งตรงไหนก็ได้ครับให้เป็นกรุ๊ปกรุ๊ปเดียวกัน
แม่เลี้ยง
อ่ะสาม
เราจะมีสาม
อ่าใครเบอร์สามใครเบอร์สาม
ค่ะ
สามสาม
เกมเราจะง่ายมากนะครับ
เขานั่งต้องนั่งรวมกันแล้วมัน
โอเคค่ะอันนี้จะสองใช่ไหม
มามา
อาจารย์